สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูจ๋าอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ครูก็จะมาทบทวนให้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมที่เราเรียนมานะคะ แล้วก็ รูปเลขาคณิต3มิติที่เราเรียนมานะคะ ในระดับชั้นเราก็คือเรื่องของปริซึมนั่นเองนะคะ แต่ก่อนอื่นนะไปดูก่อนนะคะ มีเกมมาให้เล่นนะคะ มีเกมมาให้เล่นเพื่อเป็นการทบทวนนะคะ วันนี้ขอส่งมาในรูปของคลิปวิดีโอนะคะ เกมนี้มีชื่อว่าถูกหรือผิดนะคะ ถูกหรือผิดเนาะ คุณครูมีคำถามมาให้นะคะ แล้วนักเรียนคิดในใจนะคะว่าคำถามที่ครูถามไปเนี่ยคำตอบมันจะถูกหรือผิดนั่นเองนะคะคำถามแรกค่ะ คุณครูถามว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากถูกหรือผิดนักเรียนนับในใจเลยลูก อ๋อไม่ใช่สิคุณครูต้องนับในใจให้นักเรียนตอบเนาะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่หรือไม่ ติ๊กตอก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 บางคนตอบได้แล้วแหละนะคะข้อนี้มันง่ายมากเลยนะคะก็คือคำตอบที่ถูกเนาะตรวจสอบคำตอบกันหน่อยค่ะ นี่นะคะสีเหลืองคือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะมุมทุกมุมเป็นมุมฉากใช่ไหมส่วนสีฟ้าหรือว่าสีเขียวเนี่ยนะคะมันคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะซึ่งชื่อเล่นของเขาอ่ะ มันคือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากอยู่แล้วใช่ไหมคะและมุมทุกมุมเป็นมุมฉากเนาะที่คุณครูเคยสอนไปนะคะ ไปดูข้อต่อไปถูกหรือผิดถูกหรือผิดถูกหรือผิดนะคะ โจทย์ให้มาว่า รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก จำเรื่องของเส้นทแยงมุมได้ไหมคะ เส้นทแยงมุมเนาะครูมีหลักการจำให้อยู่นะคะทวนคำถามให้อีกครั้งรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากใช่หรือไม่ถูกหรือผิด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค10วินาทีนะคะข้อนี้ไม่ใช่นะคะทำไมถึงไม่ใช่ล่ะครูเพราะนักเรียนจำเลยนะคะเรียนจำเลยเนาะ รูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากจะมีอยู่แค่3รูปเท่านั้นนะคะ มีอยู่แค่3รูปเท่านั้นรูปแรกก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเห็นไหมคะจัตุรัสด้านทุกด้านยาวเท่ากันมุมทุกมุมเป็นมุมฉากดังนั้นนะคะเส้นทแยงมุมของเขาก็ต้องตัดกันเป็นมุมฉากด้วยนะจ๊ะ รูปต่อมาค่ะรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะขนมเปียกปูนด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะด้านด้านยาวเท่ากันดังนั้นเส้นทแยงมุมก็ตัดกันเป็นมุมฉากนะคะและรูปสี่เหลี่ยมรูปสุดท้ายรูปที่จำง่ายที่สุดนะคะก็คือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะเส้นสั้นและเส้นยาวนะคะตัดกันเป็นมุมฉากนั่นเองนะคะผ่านไปแล้ว2ข้อผ่านไปแล้ว2ข้อนักเรียนลงคะแนนให้ตัวเองด้วยนะคะว่าภายในเนี่ยคำถามของครูเนี่ยนักเรียนจะถูกกี่ข้อนะคะครูไม่บอกนะว่าคำถามมีกี่ข้อนะ โอเคข้อต่อไปค่ะ นี่นะคะถูกหรือผิดนะคะถูกหรือผิดนะ คำถามให้มาว่า รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะรูปเมื่อกี้นี้เลยนะคะมีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน2คู่ใช่หรือเปล่าและมีมุมตรงข้ามขนาดเท่ากัน1คู่นะคะนับแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคข้อนี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือถูกนั่นเองนะคะนี่เนาะสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะด้านที่อยู่ติดกันคือคุณครูให้เรียนจำว่าด้านหัวกับด้านหางใช่ไหมลูกด้านหัวคือตรงนี้ที่เมาส์ของครูชี้ใช่ไหมคะส่วนด้านหางคือตรงนี้นะคะจะยาวเท่ากันอยู่2คู่นะคะและมีมุมตรงข้ามขนาดเท่ากัน1คู่ครูสาธิตให้เรียนดูว่ามุมตรงข้ามก็คือต้องเป็นยังไงคะ มุมตรงข้ามเป็นยังไงคะ มุมตรงข้ามก็คือ ฝั่งที่เป็นแขนใช่ไหมคะ นี่เนาะฝั่งที่เป็นแขน2คู่ตรงนี้นะคะนี่คือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ต่อไปค่ะต่อไปคำถามมีอยู่ว่า รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะมีเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันใช่หรือไม่ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูอันนี้นับสัก5วิดีไหมเนี่ย นับสัก5วิเนาะ1 2 3 4 5ข้อนี้ง่ายมากนะคะคือผิดนั่นเองเนาะผิดนั่นเองนะคะเพราะว่ารูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ คางหมูมันจะแบ่งครึ่งกันได้ไหมลูกด้านแต่ละด้านก็ไม่เท่ากันแล้วนะคะ ด้านแต่ละด้านก็ไม่เท่ากันแล้วนะคะรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะ ดังนั้นก็เป็นคำตอบที่ ผิดนั่นเองนะคะไม่แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันเนาะ ต่อไปค่ะถูกหรือผิดข้อต่อไป รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ขนมเปียกปูนและจัตุรัสยาวเท่ากันจริงหรือไม่ข้อนี้ก็5วิเหมือนกัน มันง่ายมากนะคะ1 2 3 4 5โอเค ถูกต้องนะคะถูกต้องด้านทุกด้านยาวเท่ากันจะมีอยู่แค่2รูปเท่านั้นนะคะก็คือรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสและรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะแต่รูป2อันเนี้ยนะคะจะต่างกันตรงที่มุมใช่ไหมคะเพราะว่าจัตุรัสคือรูปสี่เหลี่ยมที่ perfect ที่สุด ด้านทุกด้านยาวเท่ากันมุมทุกมุมเป็นมุมฉากเนอะใช่ไหมเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากและเส้นทแยงมุมยาวเท่ากันนะคะส่วนรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยมุมของเขานะคะมุมของเขาจะไม่ใช่มุมฉากเนาะแต่ลักษณะมุมของเขาก็คือมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันนั่นเองนะคะส่วนเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากก็จริงแต่ยาวไม่เท่ากันนะจ๊ะนักเรียนก็ ฝึกฝนบ่อยๆนะคะลูกฝึกอ่านบ่อยๆฝึกจำบ่อยๆเดี๋ยวก็จำได้นะคะ ต่อไปค่ะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีเส้นทแยงมุมยาวเท่ากันและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ถูกไหมถูกไหม รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและด้านขนานมีเส้นทแยงมุมยาวเท่ากันและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน10วินาที เริ่มค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ข้อนี้ผิดแน่นอน 100% เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร เพราะว่าเส้นทแยงมุมมันเป็นยังไงคะ เส้นทแยงมุมมันเป็นยังไง มันยาวไม่เท่ากันนะคะมันยาวไม่เท่ากันแต่มันแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันเนาะเส้นทแยงมุมยาวไม่เท่ากันแต่แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ โอเคนักเรียนสังเกตเห็นไหม จอของนักเรียนน่าจะเห็นอยู่นิดนึงนะคะเส้นนี้นะคะครูให้เป็น2ขีดใช่ไหมคะส่วนเส้นนี้ เปลี่ยนเมาส์ เส้นนี้ครูให้เป็น2ขีดเห็นไหมคะ2ขีดตรงนี้แสดงว่ามันเท่ากันเนาะส่วนเส้นนี้นะคะครูให้เป็น1ขีดก็คือยาวไม่เท่ากันนั่นเองนะคะอันนี้คือคุณสมบัติของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ข้อต่อไปค่ะ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานและรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีมุมแต่ละมุมไม่เป็นมุมฉากถูกไหมถูกไหม ขนานและขนมเปียกปูนมีมุมแต่ละมุมไม่เป็นมุมฉากเอ้ยเรียนมาขนาดนี้แล้วได้ตั้งหลายข้อมาแล้วนะคะคุณครูทบทวนให้เนี่ยเนาะนักเรียนน่าจะตอบได้แล้วนะคะเฉลยเลยละกันข้อนี้นะคะว่ามัน ถูกนั่นเองนะคะเพราะว่ารูปที่มีมุมเป็นมุมฉากก็คือจัตุรัสและ ผืนผ้านะคะส่วนด้านขนานและขนมเปียกปูนมุมของเขาจะเป็นเฉียงๆแบบนี้นะคะก็คือมุมตรงข้ามเท่ากันนะคะมุมไม่ใช่มุมฉากนะจ๊ะ ข้อต่อไปค่ะนี่นะคะข้อต่อไป รูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีด้านตรงข้ามขนานกันเพียงหนึ่งคู่ มาคางหมูบ้าง มาคางหมูบ้างนะคะด้านตรงข้ามมีขนาด เอาด้านตรงข้ามขนานกันเพียง1คู่นะคะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะคะ ข้อนี้คือถูกนั่นเองนะคะดูรูปภาพกันเลย นี่นะคะด้านตรงข้ามขนานกันด้านตรงข้ามขนานกัน1คู่นะคะคือด้านบนด้านล่างใช่ไหมคะรูปแรกด้านบนด้านล่างรูปที่2ด้านบนด้านล่างรูปที่3ก็ด้านบนด้านล่างแบบนี้นะคะอันนี้คืออาจจะมีบางรูปที่เป็นด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ขนานกันก็ได้นะคะ อันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะมีคุณสมบัตินิดเดียวอ่ะคางหมูจำง่ายๆนะคะ ต่อไปค่ะถูกหรือผิดนี่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน2คู่จริงหรือไม่ด้านขนานด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน2คู่จริงหรือไม่เอ๊ ไม่น่าจะนะคะแนวทางคือไม่น่าจะใช่นะคะนี่ใบให้เฉลยเลยละกันเฉลยเลยละกันนะคะคือผิดนั่นเองนะคะเพราะว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานด้านที่อยู่ติดกันด้านหนึ่งจะสั้นด้านหนึ่งจะยาวนะคะลูกก็คือด้านบนกับด้านขวาหรือว่าด้านล่างกับด้านซ้ายอย่างนี้นะคะมันจะยาวไม่เท่ากันนะคะ อันนี้คือด้านขนานนะคะ ต่อไปนะคะต่อไปถูกหรือผิดข้อต่อไป เส้นทะแยงมุมแต่ละเส้นของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวแบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกเป็นรูปสามเหลี่ยมมีพื้นที่เท่าเท่ากัน2รูปนะคะอันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ เป็นคำตอบที่เป็นยังไงคะ เป็นคำตอบที่ผิดนั่นเองนะคะลักษณะเป็นแบบนี้เนาะถ้าครูใช้เส้นยาวแบ่งนะถ้าครูใช้เส้นยาวแบ่งนะคะฝั่งซ้ายและฝั่งขวามันจะเท่ากันเนาะแต่ถ้าครูใช้เส้นสั้นแบ่งนะคะ ด้านบนมันจะมีขนาดไม่เท่ากับด้านล่างนะคะลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ ต่อไปค่ะ มาดูทบทวนกันหน่อยนะคะในหนังสือของเรานะคะเล่ม2หน้า169นะคะ เล่ม2หน้า169นะคะเป็นข้อที่4นะจ๊ะข้อที่4นักเรียนเปิดหนังสือตามนะคะใครไม่ทันกดหยุดไว้ก่อนนะลูกนะ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ รูปสี่เหลี่ยมคางหมู JKLM มีส่วนของเส้นตรง JK ขนานกับส่วนของเส้นตรง ML ขนาดของมุม KML เท่ากับมุม KLM นะคะและส่วนของเส้นตรง KL ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง KM มีส่วนของเส้นตรง KL บรรจบกับส่วนของเส้นตรง PM ที่จุด K จงหาขนาดของมุม JMK นะคะ หาขนาดของมุม JMK โอ้โห อ่านโจทย์ก็ลายตาแล้วใช่ไหมคะ วิธีการแรกเลยค่ะ นักเรียนก็ต้องหาอะไรก่อนลูก หามุม K ขอโทษค่ะ หามุม LKM นะคะ LKM คือตรงไหนครู LKM นะคะ L เริ่มจากจุด L ค่ะ L K M ครูคะทำไมต้องหามุม LKM ก่อน เพราะว่าอะไรลูก เพราะว่าเราเห็นแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมุม K ตรงเนี้ยนะคะ เป็น 92 องศาใช่ไหมคะ เราสามารถลากต่อมาตรงนี้ได้ไหม ลากต่อมาตรงนี้ เอ้ย มันเป็นเส้นตรงไง เราก็หาได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นมุม LKM นะคะ ก็จะเท่ากับเส้นตรงคือ 180 องศา ลบด้วย 92 ซึ่งเป็นมุมที่เรารู้อยู่แล้ว ใช่ไหมคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 88 องศานั่นเองนะคะ ดังนั้นต่อไปเราสามารถหามุมอะไรได้ หามุม LMK ได้นะคะ LMK ก็คือ เดี๋ยวครูลบให้ก่อน LMK ก็คือ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ใช่ไหม LMK ครูไม่ลากนะ ครูเขียนแบบนี้ให้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ หามุม M ตรงนี้ใช่ไหมคะ มุม M ตรงนี้ก็เกิดจากอะไรคะ เกิดจากอะไร คุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมว่ามุมภายในของสามเหลี่ยม ต้องรวมกันได้ 180 องศานั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าตรงนี้เอาไปแล้ว 88 องศาลูก ตรงนี้เอาไปแล้ว 88 องศา ดังนั้นเราก็จะหาได้ว่า 180 ลบ 88 ก็คือลบออกไปตรงนี้ แล้วมาหารด้วยอะไรคะ หารด้วย 2 เพราะว่ามุมฐานเป็น 2 มุม ใช่ไหม หารด้วย 2 นะคะ ก็จะได้ค่าของมุม M ออกมา แล้วได้มุม L มาด้วยนะคะ ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ 46 องศานะคะ ครูขาแล้วทำยังไงต่อ นี่นะคะ ดังนั้นมุมนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ลูก เป็น 46 องศาด้วย เพราะว่ามันคือมุมที่เป็นยังไงกัน มุมที่แย้งกันนั่นเองนะคะ มุมที่แย้งกันเนาะ ต่อไปค่ะ ดังนั้นหามุม LKM ค่ะ LKM ก็จะได้เท่ากับ LKM ได้เท่าไหร่คะ 16 องศานะคะ เอาคุณครูพิมพ์ผิดเหรอลูก JM นะคะ มันต้องเป็น JMK นะคะ ตรงนี้นะคะ ต้องเป็น JMK ขอโทษด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ J M K นะคะ JMK ก็คือ 180 ลบ 118 แล้วก็ลบด้วย 46 เพราะว่า 2 มุมนี้เรารู้แล้วใช่ไหม2 มุมนี้เรารู้แล้วเราต้องการทราบค่าแค่มุมนี้นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 16 องศานั่นเองนะคะ นักเรียนดูตามนะคะ เขียนตามเนาะใครไม่ทันก็กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ เป็นข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 ให้โจทย์มาว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ABCD และรูปสามเหลี่ยม DCE นะคะ มีขนาดของมุม EDC เท่ากับมุม ECD และส่วนของเส้นตรง CE ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง DE ขนาดของมุม DAB มุม DAB นะคะเท่ากับ 34 องศา และขนาดของมุม DEC นะคะ DEC เท่ากับ 160 องศาจงหาขนาดของมุมอะไรคะ ของมุม BCE นะคะ เริ่มกันเลย อันดับแรกนะคะ ต้องหาอะไรก่อนลูก หาอะไรก่อนคะ หาขนาดของมุมอะไรคะ ECD ECD ก็คือมุมนี้เนาะ มุมนี้ก่อนเลยนะคะ มุมนี้ก่อนเลยเนาะ ก็จะได้เท่ากับกี่องศาคะ ได้เท่ากับกี่องศา ได้ขนาดเท่ากับกี่องศา โอ้ยมันง่ายมาก เพราะว่าอะไรครู เพราะว่าตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ มุมตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้เราได้มาแล้ว เท่ากับกี่องศาคะ เท่ากับ 160 องศานะคะ เท่ากับ 160 องศาคือตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ได้แล้ว 160 องศานะคะ คุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมนะคะ คือมุมภายในต้องรวมกันได้ 180 ดังนั้นมันเหลืออีกแค่ 2 มุมเนี้ย คือมุม D และมุม C นะคะ เหลือมุม D และมุม C ต้องรวมกันได้ 180 ก็ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ นักเรียนก็ตีไป อ่ะ อันนี้เป็น 10 นะ อันนี้เป็น 10 รวมกับ 160 ก็ได้ 180 ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเนาะ รูปนี้นะคะ มุม BCE ค่ะ BCE หา BCE เลย BCE คือตรงนี้เนาะ BCE ใช่ไหมคะ ถ้าฝั่งนี้มันเป็น 34อ่ะนักเรียนค่ะ ฝั่งนี้เป็น 34 ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ด้วยคะ ฝั่งนี้รวมทั้งหมดก็ต้องเป็น 34 ด้วย แต่เรารู้แล้วว่ามุมเล็กๆนี่คือมันเป็นกี่องศานะคะ มุมเล็กๆนี้มันเป็น 10 องศาไงคะนักเรียน เราก็เอา 34 ลบ 10 เหลือเท่าไหร่จ๊ะ เหลือเท่ากับ 24 นั่นเองนะคะ เหลือเท่ากับ 24 นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เล่ม 2 ค่ะ หน้า 173 ค่ะ 173 นะคะ รูปสี่เหลี่ยมคางหมู ABCD มีส่วนของเส้นตรง AB ขนานกับส่วนของเส้นตรง DC นะคะ ขนาดของมุม ADG เท่ากับมุม AGD และมุม ADG มีขนาด 65 องศา และส่วนของเส้นตรง AD ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง AG จงหาขนาดของมุม X โอ้โห ตายแล้วนะคะ <laughs> ไม่ตายไม่ตายนะคะฮึดสู้ฮึดสู้ โอเคค่ะ ดูที่ฐานนะคะ มุม D คือ 65 องศา มุม G เนี่ยมันเป็นฐานเหมือนกันนะคะ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ อันนี้ฐานมีขนาดเท่ากันนะคะ คือ 65 องศาเท่ากันจริงไหมโอ้โห very easy ค่ะลูก ดังนั้นเราต้องหามุมอะไรอะ เราต้องหามุม A ตรงนี้ค่ะลูก หามุม A จากไหน หามุม A จากคุณสมบัติของมุมภายในรวมกันได้ 180 ใช่ไหมรูปสามเหลี่ยมมุมภายในรวมกันได้ 180 นะคะ ก็ 180 ลบออกด้วย 65 และลบออกด้วย 65 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 50 องศานั่นเองนะคะ จากนั้นก็หามุมอะไรต่อได้เลย หามุม x ต่อได้เลยนะคะ หามุม x ต่อได้เลย x ก็เกิดจากอะไรคะเนี่ย 180 ลบ 65 แล้วก็ลบด้วย 50 เพราะว่าเรายืดเส้นนี้ออกใช่ไหมลูก ยืดเส้นนี้ออกมันก็จะกลายเป็นเส้นตรงที่มีความยาวเท่ากับ 180 องศา ดังนั้นก็จะได้ว่า 180 ลบ 65 ลบ 50 นะคะ จะได้เท่ากับ 65 องศานะคะ หรือครูขาหนูใช้คุณสมบัติของมุมแย้งได้ไหม ได้ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้ค่ะครู ตรงนี้มันเป็น 65 องศา หนูตอบตรงนี้ 65 องศาเลยได้ไหม ได้นะคะ โอเค ต่อไปจ้า ข้อนี้นะคะ ใช้รูปสามเหลี่ยม 4 รูปเพื่อสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน อันนี้ครูสร้างมาให้นักเรียนแล้วนะคะ สามเหลี่ยมที่ครูใช้ก็ต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ สามเหลี่ยมมุมฉากก็คือมีมุม 1 มุมที่เป็นมุมฉากนะคะ นักเรียนสามารถวาดตามได้เลยนะคะ แบบนี้เนาะ นี่นะคะโอเค มาจากเล่ม 2 หน้า 174 ข้อที่ 1 นะคะ นักเรียนก็ดูตามนะคะ ต่อไปค่ะ ใช้รูปสามเหลี่ยมเพื่อสร้างรูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ สี่เหลี่ยมคางหมูที่มีลักษณะเป็นมุมฉากนั่นเองนะคะ ไปต่อเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เพราะเหตุใดผลรวมของมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมจึงเท่ากับ 180 คูณ 2 ก็จะได้เท่ากับ 360 เนาะเขาบอกว่าให้นักเรียนลากเส้นประกอบด้วยนะคะ นักเรียนก็ลากเลยจ้ะ นักเรียนลากเลยเนาะตรงนี้นะคะ คือแบ่งครึ่งรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ แบ่งครึ่งรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ ก็จะได้ ได้เท่ากับผลรวมของรูปสามเหลี่ยมเป็น 180 องศาใช่ไหมสามเหลี่ยมแรกตรงนี้นะคะ เมาส์หายเมาส์หาย สามเหลี่ยมแรกตรงนี้นะคะเป็น 180 อันนี้ก็เป็น 180 รวมกันได้ 360 รูปอื่นๆก็เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเวลาตอบนะคะ นักเรียนก็บอกว่า เนื่องจากนะคะรูปสามเหลี่ยมมีมุมภายในเป็น 180 องศานะคะ ดังนั้นผลรวมของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม 2 รูปจึงเท่ากับ 180 คูณ 2 ก็เป็น 360 องศานั่นเองนะคะ เป็น 360 องศานั่นเอง โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ ถ้านักเรียนเขียนไม่ทันนะคะ เขียนไม่ทัน หรือนักเรียนอาจจะบอกว่า เอ้ยทำไมครูให้เขียนเยอะจังเลยครูคะ หนูไม่เขียนเยอะขนาดนี้ได้ไหม ได้นะคะ นักเรียนก็เขียนตามคำพูดของครูได้เลยนะคะ นักเรียนก็บอกว่า เพราะว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะ มีมุมภายในรวมกันได้ 180 องศานะคะ ดังนั้นผลรวมมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม 2 รูป จึงเท่ากับ 360 องศานั่นเองนะคะ มีไหมมีไหมอ่ะไม่มีต่อแล้วนะคะ ฟังนะคะ อันนี้คือวิธีการลงชื่อเข้าเรียนนะคะ วิธีการลงชื่อเข้าเรียนเนาะ นักเรียนคะ นักเรียนไม่ต้องลงชื่อใต้คอมเมนต์นะคะ เพราะว่าคุณครูไม่ได้มาอ่านตรงนี้นะคะ วันนี้ครูจะเช็คชื่อจากการที่นักเรียนเข้าเรียนและเรียนจบจริงๆนะคะ วิธีการลงชื่อก็คือให้นักเรียนเข้าไปลงชื่อในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มส่งงานครูจ๋านะคะ ส่งงานคณิตครูจ๋าเนาะก็พิมพ์ชื่อชั้นเลขที่เหมือนเดิมนะคะ แล้วนักเรียนพิมพ์วันที่ที่นักเรียนเข้าเรียนนะคะ ยกตัวอย่างของครูเนาะเด็กหญิงทิพวรรณ สุระสังข์ชั้นป .5/3 เลขที่ 44 นะคะ วันที่เข้าเรียนคือวันที่ 14 กันยายน 2564 ไปพิมพ์ลงในกลุ่มนะคะลูก ไปพิมพ์ลงในกลุ่มไม่ต้องพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะคะ ไม่ต้องพิมพ์ใต้คอมเมนต์เนาะ เพราะว่าจะเช็คชื่อต่างจากตรงนั้นนะคะ หรือถ้านักเรียนอยากรายงานความเคลื่อนไหวของตนเองนะคะ ว่าเอ้ยฉันเข้าเรียนบ้างนะ ฉันเข้าเรียนบ้างนะคะ แล้วฉันก็มีการร่วมกับครูนะคะ ก็คือนักเรียนจำที่ครูให้ตอบคำถามช่วงแรกได้ไหมคะ นักเรียนพิมพ์มาค่ะว่านักเรียนได้คำตอบที่นักเรียนตอบถูกอ่ะกี่ข้อนะคะ นักเรียนได้คะแนนกี่คะแนนนะคะ นักเรียนพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะคะ ได้กี่คะแนนที่ทำแบบฝึกหัดกับคุณครูมานะคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะอันนี้คือวิธีการลงชื่อเข้าเรียนนะคะ วันนี้ครูจ๋าไม่มีการบ้านนะคะ ไม่มีการบ้านเนาะ เพราะว่าสั่งมาทุกคาบแล้วนะคะ วันนี้มาเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ก็เลยไม่มีการบ้านให้นะคะ ดังนั้นนะคะ นักเรียนพิมพ์ชื่อให้ถูกนะลูกนะ พิมพ์ชื่อให้ถูกนะคะ แล้วก็ลงในกลุ่มให้ถูกด้วยนะคะ ไม่ต้อง inbox มาส่วนตัวนะคะลูกนะ โอเคนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ ก็ปล่อยก่อนเวลาด้วยนะคะ ก็ขออนุญาตผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกท่านนะคะ ให้นักเรียนได้พักผ่อนสายตาด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการเข้าเรียนนะคะ อย่าลืมลงชื่อเข้าเรียนกันนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ครูจ๋าประจำวันอังคารที่ 14 กันยายนขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนแล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ